มีทั้งหมดตั้งแต่ iPad Gen ห้า นะครับ iPad Gen หก iPad Gen เจ็ด แล้วก็ iPad Gen แปด นะครับ ก็คือรุ่นปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ รุ่นที่ได้อัปเดต iPad mini สี่ นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็อายุอานามก็ประมาณสัก หก ปีเห็นจะได้มาพร้อมกับ iOS เก้า ก็ได้อัปเดต จริงๆแล้วเนี่ย iPhone หก เอส ไม่ใช่สมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ใช่ device ของ Apple ที่เก่าที่สุดที่ได้อัปเดต มีเก่ากว่านั้นอีก ครับสวัสดีน้องๆทางบ้านนะครับ ก็กลับมาเจออีกครั้งกับการนั่งเล่าแล้วกันนะครับ พอดีเมื่อคืนเนี่ยผมนั่งดูงานเปิดตัวนะครับของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี นะครับงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple โชว์นวัตกรรมนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ในงานเนี่ยเขาได้เปิดตัว iPad โอ เอส สิบห้า นะครับ ซึ่งเป็น โอ เอส ที่ทำมาเพื่อ iPad โดยเฉพาะอย่างจริง ๆ แล้วในตอนนี้นะครับ ประสิทธิภาพก็จะดีขึ้น แล้วก็มีการอัปเดตนะครับเวอร์ชันของ iOS หรือว่าซอฟต์แวร์ที่เราใช้กันอยู่ใน iPhone เนี่ยครับเป็นเวอร์ชัน สิบห้า ซึ่งหลายๆคนนะครับคาดการณ์ว่า iPhone หก เอส เนี่ยที่แม่งรอดมา สองสาม รอบแล้วเนี่ยรอบนี้ก็คงไม่รอดก็คงตายโดนลอยลำ ผลสรุปว่ารอบนี้ iPhone หก เอส ได้อัปเดต iOS สิบห้า ด้วยนะครับ ซึ่ง iPhone หก เอส เนี่ยมันออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า แล้วนะครับ นี่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ละ หก ปีนะครับ สมาร์ทโฟน Android ที่ออกมาพร้อมกันอย่าง Galaxy เอส เจ็ด คือเลิกอัปเดตไปนานมากๆแล้วอ่ะตัวนี้ยังได้อัปเดตเวอร์ชัน iOS อยู่นะครับ ก็ถือเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย iPhone หก เอส ไม่ใช่สมาร์ทโฟนหรือว่าไม่ใช่ device ของ Apple ที่เก่าที่สุดที่ได้อัปเดต มีเก่ากว่านั้นอีก เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้ได้ฟังกันว่า มีรุ่นไหนบ้างที่ได้อัปเดตเป็น iOS สิบห้า และ iPad OS สิบห้า นะครับ เอาเฉพาะแค่ iPhone กับ iPad แล้วกันนะ เพราะว่าแม่งแบบได้อัปเดตกันเยอะมากๆนะครับ รุ่นเก่ารุ่นลึกพี่แกอัปเดตให้หมด แต่รุ่นลึกบางรุ่นก็ไม่ได้นะ ได้แค่เฉพาะบางรุ่นเท่านั้น เดี๋ยวจะมาเล่าให้ได้ฟังกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ลองดูแล้วกันว่ามี device ที่คุณใช้อยู่บ้างหรือเปล่า ผมเอาจากอะไรที่มันแบบ mass ก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือ iPhone ก่อนแล้วกันนะครับ iPhone รุ่นต่ำสุดที่ได้อัปเดต iOS สิบห้า คือ iPhone หก เอส นะครับ ในเจเนอเรชันไล่ขึ้นมาตั้งแต่ iPhone หก เอส ขึ้นมาเลยนะครับ จะได้อัปเดต iOS สิบห้า หมดเลยนะครับ อย่างแรก iPhone หก เอส อย่างที่ สอง iPhone หก เอส Plus นะครับ แล้วก็อย่างที่ สาม คือ iPhone เอส อี รุ่นที่ หนึ่ง อันนี้คือในปีของเขานะครับ ในปี สองพันสิบห้า ที่เปิดตัวมานะ ทีนี้เวอร์ชั่นของปี สองพันสิบหก บ้างนะครับ ก็จะมี iPhone เจ็ด Plus แล้วก็ iPhone เจ็ด เวอร์ชั่นถัดมาก็จะเป็น แปด แปด Plus แล้วก็ iPhone X นะครับ ปีนี้จะมาปีเดียวกันเลยนะ แล้วก็ปีถัดมาก็จะเป็น iPhone เอ็กซ์ เอส เอ็กซ์ เอส Max แล้วก็ เอ็กซ์ อาร์ สามรุ่นนี้ก็ได้อัปเดตเช่นเดียวกัน แล้วก็ปีเกือบจะล่าสุดครับ จะมี iPhone เอส อี สอง องพันยี่สิบ นะครับ iPhone สิบเอ็ด iPhone สิบเอ็ด Pro แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max และรุ่นปัจจุบันครับก็จะมี iPhone สิบสอง สิบสอง mini สิบสอง Pro แล้วก็ สิบสอง Pro Max นะครับนี่คืออุปกรณ์ที่เป็น iPhone ทั้งหมดที่ได้อัปเดต iOS 15 นะครับถ้าเป็นเฉพาะ iPhone นะผมขออนุญาตนับก่อนนะครับคือเยอะมากนะครับได้ทั้งหมดอ่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด จริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สิบเก้า รุ่นที่เป็น iPhone ได้อัปเดตและมี iPod Touch Generation ที่ เจ็ด เพิ่มเข้าไปด้วยอีกหนึ่งรุ่นรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ที่เป็น device ที่เป็น phone เนี่ยนะครับมีทั้งหมด ยี่สิบ รุ่นรวม iPod Touch Gen เจ็ด เข้าไปด้วยซึ่ง iPod Touch Gen เจ็ด เนี่ยจะใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกับ iPhone เจ็ด ถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะมันเป็น เอ สิบ Fusion นะครับก็ถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับที่น่าเซอร์ไพรส์สุดเลยคือ iPhone หก เอส เพราะว่า iPhone หก เอส หรือว่า iPhone เอส อี อะครับรุ่นแรกเนี่ยมันเปิดตัวมาตั้งแต่ปลายปี สองพันสิบห้า นะครับซึ่งเก่ามากๆแล้วนะครับมาตั้งแต่ iOS เก้า อ่ะจนนี่ iOS 15 แล้วนะครับคือแม่งโหดมาก ซี พี ยู เป็นแค่ Dual Core RAM เนี่ยให้มาแบบน่าจะสองกิกเองมั้งคือ RAM น้อยมากนะครับแต่ก็ยังได้อัปเดตกับชาวบ้านชาวเมืองเขาอยู่นะครับแล้วก็ความจุเริ่มต้นของเขาเนี่ยเป็นความจุ สิบหก กิกซึ่งอันนี้แหละน่ากังวลว่า สิบหก กิกเนี่ยหลังจากที่เราใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับอย่างเช่นลงโปรแกรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันจะเหลือสักเท่าไหร่นะครับอาจจะจำกัดจำเขียนนิดนึงซึ่งในช่วงพักหลังๆเนี่ยนะครับความจุ สิบหก กิกเนี่ย iPhone ก็ได้เลิกขายไปนะครับในช่วงผ่านมาประมาณปีหนึ่งเขาจะเลิกขาย สิบหก กิกเนาะก็ใครที่ใช้ iPhone หก เอส อยู่หรือว่าสูงกว่านั้นเนี่ยนะครับก็เฮได้เลยครับคุณได้ไปต่อน้องเล็กสุดอย่าง iPhone เอส อี รุ่นแรกก็ได้ไปต่อเช่นเดียวกันนะครับผมเนี่ยมี iPhone เอส อี รุ่นแรกอยู่ก็เดี๋ยวจะมาเอามาอัปเดตแล้วก็ลองเล่นกับเพื่อนๆได้ดูเหมือนกันนะครับการปล่อยอัปเดตถ้าเป็น Developer นะครับตอนนี้มีให้ลองเล่นแล้วแล้วก็ถ้าเป็น user ทั่วไปที่อยากจะใช้งาน beta นะครับจะมาในช่วงเดือนกรกฎาคมส่วนเวอร์ชัน Final นะครับหรือว่าเวอร์ชันที่ออกมาอัปเดต โอ ที เอ ให้กับทุกคนได้เปิดเครื่องมาแล้วจิ้มได้เลยเนี่ยจะมาช่วงประมาณปลายปลายปีนะครับทาง Apple เนี่ยกะไว้ว่าประมาณสักเดือน เก้า เดือน สิบ ก็คือช่วง iPhone สิบสาม เปิดตัวช่วงช่วงนั้นนะครับอันนี้คือ iPhone เนาะทีนี้ไปดู device อื่นกันบ้างดีกว่านะครับนอกจาก iPhone แล้วเนี่ยนะครับจะมี iPad ที่ได้อัปเดตด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไล่มาก่อนว่า iPad ที่เก่าที่สุดที่ได้อัปเดตอยู่ปีไหน iPad ที่ได้อัปเดตแล้วเก่าที่สุดนะครับอยู่ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ครับคุณฟังไม่ผิดครับเขามาพร้อมกับ iOS แปดจุดหนึ่ง แต่ได้อัปเดตยัน iOS 15 นะครับ iOS เก้า ใน iPhone หก เอส นี่ก็ถือว่าโหดแล้วใช่ไหมโอ้โหแม่งแบบตั้ง หก ปีเนี่ยอันนี้ครับ เจ็ด ปีครับเอาไปเลยพี่ เจ็ด ปีอัปเดตไปเลย <laughs> โคตรคุ้มนะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่หลายๆคนได้ใช้กันเพราะว่าในมหาลัยโดยเฉพาะมหาลัยที่เป็นเอกชนเนี่ยเขาจะแจก iPad รุ่นนี้กันตอนที่คุณสมัครเข้าเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างม ยู ที ซี ซี อะอะไรนะมหอการค้าเขาจะแจก iPad รุ่นนี้ไปด้วยนะครับก็ได้อัปเดตไปเรื่อยๆนะครับคือเรียนตอนนี้เนี่ยจบป.ตรีเรียบร้อยแล้วคนที่ได้ iPad รุ่นนี้เนี่ยจบป.ตรีแล้วแน่นอนต่อป.โทต่อได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นนะครับ มันยังอัปเดตได้อยู่เนาะรุ่นนี้นะครับก็คือรุ่น iPad Air สอง นะครับ ก็ไล่ขึ้นมาเลยครับ iPad Air สอง iPad Air สาม iPad Air สี่ อย่างทุกวันนี้ที่เราใช้กันอยู่ก็คือ iPad Air สี่ ถูกปะก็ไล่ขึ้นมาครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่อะครับ iOS แปดจุดหนึ่ง อ่ะคุณก็ได้อัปเดตกับเขามาอยู่เรื่อยๆเลย ก็ถือเป็นรุ่นหนึ่งที่คุ้มมากๆในซีรีส์ของ iPad Air ถ้าเป็นรุ่น Pro บ้างล่ะอ่าผมเนี่ยเคยคุยกับทุกคนเรื่องนี้ไปแล้วในตอนที่ผมรีวิว iPad Pro เอ็ม วัน ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยว่าเฮ้ยเพื่อนผมที่เรียนวิศวะโยธาด้วยกันเนี่ยนะครับมันใช้ iPad Pro รุ่นแรกเรียนจนปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันจบมาทำงานเป็นคุ้งเป็นแคลเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัทอยู่ล้อมล่อแล้วมันก็ยังใช้ iPad Pro รุ่นเดิมอยู่แล้วก็ iPad Pro ของมันนะครับในวันนี้มันซื้อรุ่นแรกเลยนะก็ยังได้อัปเดตอยู่ โอ้โหโคตรโหดนะครับ iPad Pro ที่ได้อัปเดตก็คือ iPad Pro รุ่นแรกเลยก็คือ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นะครับในปี สองพันสิบหก ที่เปิดตัวมานะได้อัปเดตเป็น iOS 15 ด้วยเช่นเดียวกันแต่ว่า iOS ที่เขาอัปเดตให้เนี่ยนะครับทั้ง iPad Air iPad Pro iPad ธรรมดา iPad mini เนี่ยนะครับจะเป็น iPad OS นะครับเขาจะไม่ได้ใช้ชื่อ iOS นะเขาจะใช้ชื่อ iPad OS แทนนะครับก็เขามาพร้อมกับ iOS เก้าจุดสาม อันนี้ก็ได้อัปเดตเป็น สิบห้า ด้วย ถ้าเป็นในซีรีส์ของ iPad Pro เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอเล่าเลยกันนะเพราะว่า iPad Pro เนี่ยมันมีมาประมาณ ห้า เจนละก็ได้อัปเดตทุกเจนเลยใครที่ใช้งาน iPad Pro อยู่ไม่ว่าจะเป็นเจนไหนครับคุณได้อัปเดต iPad OS สิบห้า กับเขาด้วยนะครับก็มีตั้งแต่ iPad Pro เก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ iPad Pro สิบจุดห้า นิ้ว รุ่นแรกที่ออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก อ่ะนั่นก็ได้อัปเดตด้วยนะครับแล้วก็ iPad Pro ที่เป็น สิบเอ็ด นิ้วนะครับ Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว Gen หนึ่ง Gen สอง Gen สาม Gen สี่ แล้วก็ Gen ห้า ก็คือไล่มาเรื่อยๆเลยเนาะรวมแล้วเนี่ยนะครับมี iPad Pro ที่ได้อัปเดตทั้งหมด สอง สี่ หก แปด รุ่นไม่ใช่แปดดิสิบ รุ่นนะครับโหตั้งแต่มี iPad Pro มาก็ได้อัปเดตหมดนะครับถ้าเป็นชื่อรุ่น Pro นะทีนี้ iPad mini บ้างดีกว่าอ่า iPad ตัวเล็กสุดของน้องเรานะครับ iPad mini ที่ได้อัปเดต iOS พี่สาวผมใช้รุ่นนี้อยู่นะครับผมซื้อให้เอง iPad mini สี่ นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า อันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับก็อายุอานามก็ประมาณสัก หก ปีเห็นจะได้มาพร้อมกับ iOS เก้า ก็ได้อัปเดตเป็น iPad OS สิบห้า ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ iPad mini ที่ได้อัปเดตนะครับก็จะมี iPad mini รุ่นที่ สี่ แล้วก็ iPad mini รุ่นที่ ห้า นะครับแต่ว่าตามท้องตลาดที่ผมเห็นอยู่เนี่ยคือ iPad mini สาม iPad mini สาม เนี่ยเหมือน ซี พี ยู มันจะเก่าเกินไปแล้วก็ แรมน้อยเกินไปหน่อยนะครับก็อาจจะต้องแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ใช้ iPad mini สาม อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าคนใช้เยอะจริงๆ mini สอง mini สาม คนใช้เยอะ mini สี่ เนี่ยมีบ้างนะครับแล้วก็ mini ห้า ก็เยอะพอสมควรว่าเป็นชิปเจนใหม่เนาะดังนั้นคนที่ใช้ iPad mini อยู่ครับ iPad mini สี่ กับ ห้า ได้อัปเดตก็ปล่อยผ่านเนาะ ซี พี ยู ของ iPad mini สี่ เนี่ยนะครับมันเป็นชิป Apple เอ แปด ซึ่งอยู่ใน iPhone หก นะครับไม่ใช่ หก เอส นะเป็น หก เฉยๆแต่ว่า iPhone หก เนี่ยที่มันอัปเดต iOS รุ่นใหม่ๆไม่ได้เนี่ยเพราะว่า แรมมันน้อยนะครับแรมมันให้มาแค่กิกเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบจำกัดจำเคลียร์หน่อยแล้วก็ ซี พี ยู ที่อยู่ใน iPad เนี่ยครับส่วนใหญ่มันจะ clock ให้แรงกว่าไอ้ที่อยู่ใน iPhone อยู่แล้วแม้ว่าจะเป็น ซี พี ยู ตัวเดียวกันก็ตามแต่มันก็เลยพอไหวอยู่บ้างแต่ว่าผมจะแนะนำว่า ถ้าใครที่ใช้ iPad mini สี่ อยู่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย iPad เรามันเริ่มช้าๆว่ะใน สิบสี่จุดหก หรือว่า สิบสี่จุดห้า อะไรเงี้ยถ้าเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยครับไม่ควรอัปเดตเพราะว่าคุณเป็น ซี พี ยู ที่เก่าที่สุดแล้ว แล้วก็แรงน้อยที่สุดแล้วที่ได้อัปเดต iPad OS สิบห้า ผมกลัวนะครับกลัวเหลือเกินว่ามันจะไม่ไหวกลัวเหลือเกินว่าแอปเวลามันเข้ามันจะเด้งมันจะอะไรเงี้ยแต่ว่าทางวิศวกรของ Apple เขาคงทดสอบแล้วแหละเพียงแต่ว่าถ้าเทียบด้วยกันแล้วเนี่ยในบรรดา iPad มันจะเป็น iPad ที่อัปเดต iOS หรือว่า iPad OS สิบห้า แล้วช้าที่สุดนะครับก็ระมัดระวังด้วยสำหรับคนที่ใช้ iPad mini สี่ อ่ะสุดท้ายก็คือ iPad รุ่นปกตินะครับ iPad ย่อมเยาราคาถูกนั่นเองก็เริ่มตั้งแต่ iPad เก้าจุดเจ็ด ในปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่า iPad Generation ห้า นั่นเองก็ตัวนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น เอ เก้า ก็คือ ซี พี ยู ที่เป็น iPhone หก เอส นั่นเองแล้วก็มาพร้อมกับ iOS สิบจุดสาม นะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวเองนะตัวนี้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเป็น iPad ที่หลายๆคนใช้งานกันอยู่นะครับมันเป็น iPad ในช่วงเรทราคา หนึ่งหมื่น บาทน่าจะเป็นตัวแรกเลยนะที่ออกมาสำหรับนักเรียนนักศึกษาคือขายแค่หมื่นเดียว ซี พี ยู เก่าหน่อยแรมน้อยหน่อยก็เอาไปใช้กันแล้วก็แรมตัวนี้ให้มาสองกิกเช่นเดียวกันนะครับความจุเริ่มต้น สามสิบสองกิกก็น่าจะเพียงพอสำหรับการอัปเดตในอนาคตด้วยถ้าเป็น iPad รุ่นปกติเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมดตั้งแต่ iPad Gen ห้า นะครับ iPad Gen หก iPad Gen เจ็ด แล้วก็ iPad Gen แปด นะครับก็คือรุ่นปัจจุบันมีทั้งหมด สี่ รุ่นที่ได้อัปเดตนะครับก็รวมแล้วเนี่ยทั้งหมดมี iPad ที่ได้อัปเดตนะครับทั้งหมดอ่าสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า รุ่นนะครับโดยประมาณนะ iPad ทั้งหมด สิบเก้า รุ่นที่ได้อัปเดต iPad OS สิบห้า นะครับแล้วก็ iPhone กับ iPod Touch รวมกันแล้วก็ ยี่สิบ รวมกันทั้ง iPad ทั้ง iPhone มีประมาณ สามสิบเก้า รุ่นถ้าตัด iPod ทิ้งไปก็ สามสิบแปด รุ่นเก่าสุดที่ได้อัปเดตคือปี สองพันสิบสี่ ซี พี ยู เก่าสุดที่ได้อัปเดตก็คือ Apple เอ แปด ใน iPad mini สี่ ซึ่งอยู่ใน Generation ของใน iPhone หก คือเก่ามากอ่ะโคตรลึกอ่ะมึงยัง Optimize ให้มันใช้ได้อีกแล้วก็แรมน้อยสุดที่จะใช้ได้คือแรมสองกิกนะครับ Storage ที่น้อยสุดที่ได้อัปเดตก็คือ สิบหกกิกแต่ว่านั่นคือใน iPhone หก เอส รุ่นแรกๆที่เป็น สิบหกกิกอยู่ซึ่งใครที่ใช้ iPhone หก เอส รุ่น สิบหกกิกอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องระมัดระวังเรื่องของการอัปเดตเวอร์ชันซอฟต์แวร์นิดนึงเนาะเพราะว่าในเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยพื้นที่มันก็จะใหญ่ขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของ widget ที่ติดเข้ามานู่นนี่นั่นด้วยนะครับแล้วก็รุ่นที่เป็นรุ่นต่ำสุดอย่างเช่น หก เอส หรือว่า mini สี่ หรือว่า iPad Gen ห้า หรืออะไรเงี้ยครับอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการ custom เรื่อง widget หรือว่าการลงโปรแกรมหนักๆบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่ามันเก่าแล้วเนาะได้แค่นี้ก็ถือว่าโคตรดีแล้วนะครับในฝั่งของ Android เนี่ยไม่มีรุ่นไหนเลยนะครับที่อายุอานามผ่านมา หก ปี เจ็ด ปีแล้วยังได้อัปเดตอยู่นี่คือสิ่งที่ Apple ทำให้คุณได้แล้วมันพิเศษกว่าแบรนด์อื่นๆคือการอัปเดตที่มันยาวนานซึ่งผมเองยังคิดอยู่นะว่ายาวนานเกินไปหรือเปล่า <laughs> ไม่กะให้เขาขายไปซื้อรุ่นใหม่กันเลย แต่ผมว่ามันมันสร้างความมั่นใจนะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อ device ที่เป็นของ Apple หรือว่าแบบ iPhone iPad อะไรเงี้ยโอ้โหแบบเห็น iPhone หก เอส ยังได้อัปเดตอยู่มันก็ชื่นใจมันก็มีกำลังใจในการซื้อรุ่นใหม่ๆนึกออกปะก็ประมาณนี้ละกันนะครับถ้าเราได้อัปเดตแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นให้ได้ดูกันนะว่าอัปเดต iOS 15 หรือว่า iPad OS 15 แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง ลองเอารุ่นต่ำๆมาอัปเดตดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง ลองเอารุ่นใหม่ๆมาอัปเดตดูดิว่าเป็นยังไงบ้าง performance เพิ่มขึ้นไหม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง iPad ที่เป็นชิป เอ็ม วัน ที่เขาบอกในงานเปิดตัวมันจะแบบเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะเจอใหม่ในคลิปหน้าฝากไว้เท่านี้แล้วกันสั้นๆนะครับคลิปอัปเดตของ Apple เขาหลังจากงานเปิดตัว ดับเบิลยู ดับเบิลยู ซี เมื่อคืนนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วย ขอบคุณมาก จุ๊บๆ